แต่ก่อนเด็กนี่ไม่ค่อยมีสัมมาคารวะไม่รู้จักไหว้คนขับรถไม่รู้จักไหว้แม่ครัวไม่รู้
ก่อนนี่ตามนี่ไม่ค่อยดีหรอกค่ะขยะเต็มไม่รู้จักรับผิดชอบ
บอกไม่ถูกเลยค่ะรู้สึกมันจะรก ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ไงค่ะ
เด็กก็นิสัยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พูดจาก็ไม่ค่อยมีหางเสียงเท่าไหร่
หลบเรียนไม่เข้าเรียนไม่มีระเบียบในตัวเอง
ตื่นขึ้นมาก็คือที่นอนเรี่ยราดอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ
เวลากลับจากโรงเรียนก็โยนกระเป๋าทิ้งขว้างไป
จากคำบอกเล่าถึงพฤติกรรมของเด็กนักเรียนและบรรยากาศภายในโรงเรียนที่สร้างความหนักใจให้กับทุกคน ด้วยความตั้งใจจริงและนิสัยที่ชอบความมีระเบียบของคุณครูณจิตรพลสวัยหรือที่คุ้นเคยกันดีในชื่อคุณครูทีนั้นทำให้ท่านพยายามปลูกฝังและอบรมให้เด็กนักเรียนได้พัฒนานิสัยให้ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเท่าที่ควร
ปีแรกที่เข้ามาก็เห็นว่านักเรียนนั้นในเรื่องความสะอาด เรายังเห็นว่ายังไม่ได้ ในความคิดของเราว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้นะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็น่าจะได้มากกว่านี้นะครับ ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนความมีสัมมาคารวะน่าจะได้มากกว่านี้พยายามที่จะ สอดแทรกแล้วก็ปลูกฝังให้นักเรียนทำมาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ชัดเจน
โรงเรียนมัธยมบักดองวิทยาตั้งอยู่ในตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เป็นโรงเรียนขนาดเล็กประจำตำบล โดยมีนโยบายส่งเสริมศีลธรรมควบคู่กับวิชาการ ซึ่งโรงเรียนเคยเข้าร่วมโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าโครงการเด็กดีวีสตาร์และโครงการความดีอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดโรงเรียนได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลในปีพุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมาทำให้คณะผู้บริหารและคณะคุณครูในโรงเรียนทุกท่านเกิดแรงบันดาลใจและได้ร่วมกันร่างหลักสูตรวิชาทักษะชีวิตขึ้นมา
อันดับแรกคือสร้างความตระหนักให้ครูให้เข้าใจ คือเราคุยกันมานานแล้วว่าพัฒนาคุณภาพนักเรียนแต่ครูไม่รู้ในอดีตไม่รู้คือพัฒนาอะไรไง ผมก็เลยมาจับสารระบบจำแนกจุดประสงค์ทางการศึกษาของ ในโลกนี้เขาจะมองอยู่3เรื่อง นะครับที่ว่าเบนจามินบูมที่ว่า อันที่หนึ่งคือพุทธิพิสัยจิตพิสัยและทักษะพิสัย แล้วมาสอดคล้องกับ โรงเรียนวิถีพุทธด้วยโรงเรียนดีศรีตำบลด้วยเพราะนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะใช้วิถีพุทธนี่มาช่วยเพราะว่าที่นี่นับถือพุทธ 100% ถ้า 100% ถ้าเราใช้วิถีพุทธมาช่วยมันก็จะพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ไปเห็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ นะครับเป็นแนวคิดของโรงเรียนดีศรีตำบลด้วยที่ว่าห้าห้องชีวิตก็เลยได้มาปรับว่าเราทำเป็นเอกลักษณ์ของเราหน่อยเป็นไงก็เลยได้7ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็มีแนวปฏิบัติอะไรขึ้นมานะครับ
รายละเอียดในแต่ละเล่มนะครับจะมีอยู่3เล่มหลักนะครับเล่มที่1ก็จะเป็นเล่มของ เนื้อหาวิชาทักษะชีวิตโดยตรงนะครับส่วนอีก2เล่มหลังจะเป็นแบบประเมินของครูเล่มหนึ่งแล้วก็ของนักเรียนของผู้ปกครองอีกเล่มหนึ่ง ซึ่ง2เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ใช้ในการประเมินนักเรียนว่าได้ทำ หน้าที่จริงหรือไม่เราจะแบ่งคะแนน80 20 80 ก็คือเป็นเรื่องของภาคทฤษฎีและปฏิบัติเราจะเน้นเรื่องปฏิบัติจะให้คะแนนเยอะหน่อยนะครับส่วนอีก20คะแนนจะเป็นคะแนนสอบปลายภาค
รายวิชาทักษะชีวิต ยึดหลัก5ห้องชีวิต เนรมิตนิสัยของพระเดชพระคุณ พระภาวนาวิริยะคุณ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นหัวใจสำคัญ และต่อยอดออกมาเป็น 777 หัวข้อหลักดังนี้ 7 ตัวที่ 1 คือ 7 ข้อหลัก ประกอบไปด้วย 1. วิชาทักษะชีวิต มีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างนิสัยที่ดีแก่ตนเอง และไม่สร้างภาระให้แก่บุคคลอื่น 2. การฝึกนิสัยที่ดีควรทำทันทีและทำซ้ำๆ 3. การฝึกที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเรา 4. ใจความสำคัญของวิชาทักษะชีวิตคือ ความกตัญญูกตเวที รู้จักบุญคุณแล้วตอบแทนคุณ 5. บุญคุณของบุคคล สถานที่และสิ่งของ 6. ตอบแทนคุณได้ด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา 7. พระพุทธเจ้าทรงยกย่องด้วยการปฏิบัติบูชาเป็นเลิศ 7 ตัวที่ 2 คือ 7 ประสบการณ์ชีวิตที่โรงเรียนประกอบด้วย 1. เขตพื้นที่รับผิดชอบ 2. หน้าเสาธงห้องแต่งตัว 3. ห้องเรียนห้องทำงาน 4. ห้องเรียนพิเศษ 5. ห้องสมุด ห้องนอน 6. โรงอาหาร ห้องอาหาร 7. ห้องน้ำ 7 ตัวที่ 3 คือ 7 ประสบการณ์ชีวิตที่บ้านประกอบด้วย 1. ห้องนอน 2. ห้องน้ำ 3. ห้องแต่งตัว 4. ห้องอาหาร 5. ห้องทำงาน 6. รอบรั้วรอบบ้าน 7. พืชผักสวนครัว ซึ่ง 7 ทั้ง 3 ข้อนี้แยกออกเป็นกิจวัตรประจำวัน 25 กิจวัตรที่โรงเรียน ตัวอย่างเช่น มาโรงเรียนแต่เช้า เก็บกวาดทำความสะอาด จัดแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย ใช้วาจาสุภาพ มีสัมมาคารวะ อ่านหนังสือดีมีประโยชน์ เข้าแถวรับบริการ ราดน้ำให้สะอาดทุกครั้ง เป็นต้น และ 24 กิจวัตรที่บ้าน ตัวอย่างเช่น สมาทานศีลห้า สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน นั่งสมาธิ 5-10 นาที เก็บที่นอนทุกครั้ง ล้างมือให้สะอาด แต่งกายสะอาดและสุภาพ ถูกกาลเทศะ ช่วยผู้ปกครองทำอาหาร ทำการบ้านส่งทันกำหนด แยกขยะและกำจัดมูลฝอย ปลูกและดูแลพืชผักสวนครัวเป็นต้น โดยรายวิชาทักษะชีวิตประกอบด้วย เนื้อหารายวิชา1เล่ม แบบบันทึก2เล่ม แบ่งเป็นสำหรับคุณครูและผู้ปกครองเป็นผู้ประเมิน ซึ่งนักเรียนจะได้บันทึกตามกิจวัตรเป็นเวลา 20 สัปดาห์
เกี่ยวกับวิชาทักษะชีวิตนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการที่ให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงก็คือนักเรียนทำซ้ำๆเน้นในเรื่องของความเป็นระเบียบวินัยนะครับความเป็นหมู่คณะทำงานที่รับผิดชอบร่วมกันส่วนใหญ่ก็ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะครับสอนเนื้อหาเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงโดยเฉพาะการล้างห้องน้ำนะครับก็จะเปิด วิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาดูก่อนที่ได้มาจากวัดพระธรรมกายจากนั้นก็ให้นักเรียนได้ทำตามขั้นตอนครับผมนะครับเสร็จแล้วเราก็จะให้นักเรียนไปทำที่บ้านเราก็จะมีการไปเยี่ยมบ้านนะครับว่านักเรียนได้ปฏิบัติจริงไหมแล้วก็ตามไปดูให้คะแนนนะครับก็จะมีหนังสือ ที่จะให้คะแนนเด็กทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านนะครับเป็นเล่ม
ทำไปทำไมเราแบบนักเรียนอะไรประมาณนี้ก็ต้องมีหน้าที่มาเรียนใช่ไหมก็ จะมีระเบียบอะไรนักหนาประมาณนี้ฮะไม่พอใจอ่ะคัดค้านกันเยอะ หลายคนอยู่ฮะ
ก็รู้สึกอึดอัดว่าทำไม เอ๊ะทำไมเราต้องทำเยอะขนาดนี้ทำไมต้องรับผิดชอบ แล้วทำไมต้องแบบเนี้ยบขนาดนี้อะค่ะ
ด้วยกิจกรรมที่เด็กๆได้ทำจนครบตามหัวข้อในรายวิชาทักษะชีวิตกลายเป็นสร้างนิสัยดีพื้นฐาน 5 ประการ ได้แก่ รักความสะอาด มีระเบียบ สุภาพ ตรงต่อเวลา และมีสมาธิ เกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ภายในช่วงเวลาเพียง 3 ภาคเรียนการศึกษา ซึ่งนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งที่บ้าน โรงเรียน และชุมชน
ก่อนจะมาโรงเรียน อย่างนี้เขาก็ยกมือไหว้บอกพ่อบอกแม่กลับจากโรงเรียน ก็ยกมือไหว้บอกพ่อบอกแม่ ไปไหนก็ รู้สึกจะมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบของเขาในตัว เนื่องจากว่าเขาได้รับการสืบทอดมาจากโรงเรียนนั่นเอง อันนั้นตรงนี้ เป็นจุดที่พวกเราควรสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาอาราธนาศีลอาราธนาธรรม ไหว้พระสวดมนต์เนี่ย ในส่วนนี้เป็นสิ่งหล่อหลอมจิตใจของเขาให้อยู่ในกรอบ
ขอขอบคุณท่านผอ.ถวัลย์สุนทรานะคะที่ท่านเป็นต้นแบบ ที่ท่านคิดวิชานี้ขึ้นมานะคะซึ่งช่วยผู้ปกครองได้เยอะตรงนี้นะคะให้นักเรียนได้มาปฏิบัติในชุมชนในหมู่บ้านของตัวเองนะคะและก็มีส่วนร่วม
แบ่งเบาภาระให้ดู ให้เด็กทำดีขึ้นครับ
แต่ก่อนคุณป้าก็ไม่ทราบเรื่องทักษะชีวิตอย่างนี้เราพอได้มาอยู่โรงเรียนนี้ทำงานไปเรื่อยก็เอาไปทำตามที่บ้านก็รู้สึกว่าบ้านก็สะอาด
พอหลังจากที่มีรายวิชาทักษะชีวิตเข้ามานะคะก็ เราก็ ผ่อนคลายได้เยอะขึ้นนะคะถือว่าผ่อนคลายได้เยอะขึ้นเพราะว่าทุกครูทุกท่านก็ร่วมมือกัน
พอได้วิชานี้เข้ามาช่วยแล้วก็จะรู้ว่าทำไมเราต้องตอบแทนคุณท่านนะคะทำไมเราต้องทำแล้วทำแล้วเราก็มีความสุขที่จะได้ทำ
มันทำให้เรามีระเบียบวินัยกว่าเดิมแล้วถ้าเราจะปล่อยปละละเลยมันก็รู้สึกแบบว่ามันอึดอัดอะค่ะมันต้องทำแล้วอะค่ะเพราะมันเป็นนิสัยแล้วอะค่ะ
ในเมื่อเขาทำไว้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราจะต้องทำต่อเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาได้ทำมาเป็นสิ่งที่เขาได้มีการศึกษารูปแบบมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเพิ่มเติมเสริมแต่งให้มีความ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับลูกๆของเราครับ
คนในโลกนี้ก็มี3เรื่อง เรื่องที่1ก็คือเรื่องปัญญาใช่ไหมพุทธิพิสัยที่เรียกว่า cognitive domain เรื่องที่2คือเรื่อง จิตใจทักษะจิตตพิสัยที่เขาเรียกว่า affective domain แล้วก็เรื่องที่3คือทักษะพิสัยครับแต่ก่อนเขาจุดประสงค์เขากระจายกระจายเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร อย่างเช่นมีกีฬาภายในเพื่ออะไรอย่างเงี้ย เข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมเพื่ออะไรก็จัดไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขามองเห็นกลุ่มของการพัฒนาเนี่ยก็3เรื่องนี่ไง มันก็จะทำให้เขามีความตระหนักและความยั่งยืนก็จะมาเอง
ผมขอนำเรียนว่าในสิ่งที่ได้ทำอยู่นะครับเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับ คณะครูนักเรียนโรงเรียนมัธยมบักดองวิทยา ทำให้การทำงานได้ง่ายขึ้นนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองรูปที่ได้ชี้ทางสว่างให้กับโรงเรียนของเรา
จากความรู้สึกอึดอัดที่ต้องทำตัวให้เป็นคนรักความสะอาด มีระเบียบ สุภาพ ตรงต่อเวลา และมีสมาธิ กลับกลายเป็นความรู้สึกอึดอัดที่ไม่ได้ทำสิ่งต่างๆข้างต้นแทน ก็เท่ากับว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมบักดองวิทยาได้ถูกปลูกฝังและพัฒนาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย จากการเรียนรู้วิชาทักษะชีวิต ทำให้ในวันนี้พวกเขามีนิสัยดีพื้นฐานทั้ง 5 ประการอย่างไม่รู้ตัว และอันเกิดจากการทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ และแผ่ขยายความดีเหล่านี้ไปสู่คนรอบข้างให้ได้ซึมซับ อีกทั้งยังเป็นเครื่องการันตีได้ว่า นิสัยดีสามารถฝึกฝนพัฒนาให้เกิดขึ้นได้จริง ขอเพียงเริ่มต้นลงมือทำ